มาดูต้นเชอรี่ไทยนะครับ เห็นลูกปะ ออกลูกเป็นปีแรก นี่ ออกลูกเป็นปีแรกนะครับ ปลูกมาประมาณ2 ปี ลูกนะครับ พอได้กินอยู่นะครับลูก เดี๋ยวลองชิมดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไง เก็บมา
หมดแล้ว
ข้างนอก
ไหน
นี่นะครับกำลังกินเลยนะครับ ปลูกประมาณ2 ปีก็ได้เริ่มได้กินลูกแล้วนะครับ นู่นบนยอด ไม่ถึงแล้วพอละ
โอ้ยปีนไม่ถึง คัน
สามารถปลูกในรั้วบ้านได้เลยนะครับ เมื่อกี้ หน้ามันไหม